บูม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 
ไปไปไป
ไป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 
เบาแค่จุดเราเบาเบาแค่จุดเราพอ
กูลืมระเบิดว่ะคนดูไม่เป็นไรหรอก
บ้านเราคือฝั่งไอ้ทางที่เรามาบ้านคือฝั่งที่เรามา ไอ้ไหวไหว
ยิง จี ที บี มินหน่อยยิง จี ที บี มินหน่อย จี ที บี มิน
สายปืนมาหน่อยสายปืนมาหน่อยเล่นแค่ข้างบนถนนอย่าลงไปข้างล่าง เอาแค่บนถนนพอ
พี่ชักผมโดนตรงนี้ไก่ลอย
ตรงไหน
จี ที บี ร่วงจี ที บี ล้นล้นล้น
อิงลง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 
เอ้ยอิงล่วงอิงล่วงอิงล่วง
ไม่อย่าดูว่ามึงอย่าดูเลยอย่ามากู
ล่วงรถกบล่วง
ลงต่อยิงลงต่อยิง
ลงลงทางทางทางเมืองทางเข้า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 เมือง
ข้างรถกดล่วงตรงข้างรถกดล่วงด้วย
ปืนยิงเบรกหน่อยปืนยิงเบรกหน่อยให้เพื่อนเซฟก่อนให้เพื่อนเซฟก่อน
ขอตรงกลางแน่นๆขอตรงกลางแน่นๆฟังกูขอตรงกลางแน่นๆ
ขอตรงกลางแน่นๆ
แน่นๆตรงกลางแน่นๆ
ขอตรงกลางแน่น
ระเบิดก่อน
ไป
ระเบิดก่อน
แน่นๆตรงกลางแน่นๆ
ตรงกลางโบ
ตรงกลางแน่นๆ
เฮ้ยมันลมเยอะมันลมเยอะนะมันลมเยอะนะรีบดันเข้ามาดิ
ระเบิดตรงกลางตรงกลางแน่นๆตรงกลางแน่นๆตรงกลางแน่น
เฮ้ยไอ้ดันอย่ากลับมา
อย่าดันลึกกลับมา
เยอะอีกเยอะ
ดันขึ้นไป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  ดันขึ้นไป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 ขอตรงกลางแน่นๆขอตรงกลางแน่นๆขอตรงกลางแน่นๆฟังกูกูขอตรงกลางแน่นๆ
คือตรงกลาง
ตรงกลางแน่นๆขอตรงกลางแน่นๆขอตรงกลางแน่นๆ
เพื่อนกูโดนด้านซ้ายช่วยด้วยด้านซ้ายด้านซ้ายบ้านมัน
ขอตรงกลางแน่น
ไปรับพี่ไฮหน่อยไปรับพี่ไฮหน่อย
ขอตรงกลางแน่นๆ
ส่งมันกลับมาด้วยส่งมันกลับมาด้วย
ตายดิเพื่อไอ้ตัด ไปเอาไอ้เบงเบงเอาต่อไปเบง
บ้านบ้านบ้าน
ต่อไปเอาต่อไปเอาต่อไปอย่ามั่ว
ทำบ้านลึกๆ
ดันไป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 
ลุงเด่นลุงเด่นผมตกหลังบ้านมันลุงเด่น
มันมาลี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 
หลังบ้านมันหลังบ้านมันตกหลังบ้านมัน
มาแล้วแข่งมาแล้วเทวแข่งมาแล้วยิงประมูลมาดิยิงประมูลมาดิ
ปืนมาหลังบ้านหน่อยปืนหลังบ้านหน่อย
ตกหมดเลยหลังบ้านมันตกหมดเลยหลังบ้านเราหลังบ้านเราประมูลมันตกหมดเลย
มาชุบมาชุบหลังบ้านมาช่วยกันเล่นหน่อยหลังบ้าน
มาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อย
ตกหมดเลยกูยิงตกหมดเลยมาดิ
ตัวหน้าไปเล่นเลย
มาตรงกลางหน่อยดันมาตรงกลางหน่อยโหล
โหลโหลตรงกลางหน่อยไปเล่นหลังบ้านเลย ไปเล่นตรงกลางหน่อยเบียร์แดงขึ้นไป
ตรงกลางตรงกลาง
เบียร์แดงขึ้นไปหน่อยเบียร์แดงขึ้นไปเติมหน่อย
เหี้ยมันชนคนเละเลย
โฟกัสเพื่อนหน่อยโฟกัสเพื่อนหน่อยโฟกัสเพื่อนหน่อย
เพื่อนมันรีเพื่อนจับปืนหน่อยจับปืนหน่อย
ไอ้บุกติมันลนบุกติมันลนบุกติมันลน
ไหวไหว
ปิดตัวชูบ้านเราดิสวยปิดตัวชูบ้านเราดิปิดตัวชูบ้านเรามาปิดตัวชูบ้านเราเชื่อกู
ลีกลีกลีกดึงศพเพื่อนดึงศพเพื่อนลีไม่ได้เยอะ
มันลีด้วยมันลีด้วย
กลับไปเล่นกับเพื่อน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 
เฮ้ยมาปิดตัวชูบ้านเรามาปิดตัวชูบ้านเรา
ไหวแล้วไหวแล้วดันขึ้นมาดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาอีก
บ้านเรากลับมาบ้านเรา
บ้านมันชุบเลย
เฮ้ยไอ้เชี่ยกากเอ้ยกูหวายชิบหาย
ผมร่วงนะผมร่วง
ล่วงนะผมล่วงผมล่วงเหมือนกัน
ไม่อยู่เบาเบาเลือดเขียวนะ
เหี้ยคุยไอ้ตามึงไหวไปเหี้ย
มึงไหวไหมมึงไหวมึงแพ้กูสัตว์
คุยมึงแพ้กูทุกสตอรี่ไอ้คุย
ไอ้เหี้ยขี่เพื่อนตัวเองไอ้ควายตัวตลกไอ้เหี้ย
คุย
เราลีเราลีได้
กลับไปหลังบ้านกลับไปหลังบ้าน
ทำอะไรทำอะไรรีบกระตุกแบบยี่อะไร ยังตุกแบบยี่อะไร
ไม่อย่าวัดไม่อย่าวัดช่วยหมดแล้วกลับบ้านให้หมดแล้วกลับบ้าน
มันมันเลยมากแบบยี่อะไร
ฟังกู
ทำมันดีมันยังไม่ตาย มึงหนีดิคุย
ตายเหี้ยควายยิบหายสัตว์ขยะ
ผลมาตรงกลางไอ้เหี้ยผลมาตรงกลางมึงไหวแล้วกระจายเสียงเอาผลมาตรงกลางกระจายเสียง กระจายเสียง เอาศพมาไว้ตรงกลาง ตายไหมล่ะไอ้เหี้ยเอาศพมาตรงกลาง เอาศพมาตรงกลางมึงไหวแล้ว
ฟังเสียงฟังเสียงกู
ไม่เป็นไร
มึงไหวเปล่าเหี้ยหมามึงไหวเปล่าตาย
เหี้ยขยะไอ้สัตว์
เหี้ยหมาโอเคเหี้ยหมาหมาทั้งตัวไอ้สัตว์หมาทั้งตัวเลยเหี้ยโอเคไอ้สัตว์ มึงไหวเปล่า พวกกูมาสี่สิบมึงไหวเปล่าไอ้สัตว์ฮะนอนตายเหมือนเดิมไอ้เหี้ยทำทรงไฟฟอร์มตึงไอ้สัตว์มึงไหวเปล่าไอ้สัตว์มึงไหวเปล่า มึงไหวเปล่าไอ้สัตว์
ไหวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรเมื่อวานชนะเราเป็นมโนไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
อะไรมโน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 
มึงไหวเปล่าไอ้เหี้ยฮะ
กูเหี้ยคุย
เย็ดแม่โง่ชิบหาย
เหี้ยกระจอก
คุยไอ้สัตว์
ไอ้ไอ้มันเกิด
เกิดเกิด
ไอ้ไอ้เหี้ยแล้วก็
เริ่มฟังก่อนเริ่มฟังก่อน เซ็นรถไปเซ็นรถเฮ้ย
ไอ้ควายไอ้สัตว์
ไปเซ็นรถ
โง่ไอ้เหี้ยตาเดียวตัวเรื่อยๆไอ้เหี้ย กูขอบอสคาร์บอนหน่อยดิกูขอบอสคาร์บอนหน่อย
เขาวอเขาวอเขาวอ
เข้าเข้าวอแล้วถือศพเข้าวอแล้วถือศพคนละศพไปเร็ว
เขาวอถือศพมาถือศพมาถือศพมาถือศพ
ไม่ต้องไปหมดไม่ต้องไปหมด
มาถือศพดิมาถือศพมาถือศพมาถือศพ